I ain't gonna be just a face in the crowd.
ไม่ เมดนะ
You're gonna hear my voice when I shout it out loud.
ถึงแล้วครับ
It's my life, it's now or never.
อิลูเมียอิลูเมียอิลูเมีย เกียนเกียนอันติอันติอัน ติเร็ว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 ข้างบน
But I ain't gonna live forever. I just want to live while I'm alive.
ไอ้สี่โดนสี่โดน
It's my life, my heart is like an open highway.
คิวเลนคิวเลน ก๊อปก๊อปก๊อปคิวเลน
Like Frankie said, I did it my way.
เอง เคลียร์
I just want to live while I'm
ลิงลิงลิง
alive.
ดูเลน
It's my life, it's
ตามมีปะ
ต้อง
now or never.
ต้องออกพี่ว่าต้องออก
But I ain't gonna live forever.
ปรับเกิดแล้วอ่ะ
I just want to live while I'm
เกิดก็ได้นะแต่แบบต้องมีตังค์ซื้อเคียวด้วย
เออมันไม่ถึงแล้วไอ้เหี้ย
ทาชิจะตายเฮ้ยโดนโดน
เฮ้ย
It's my life, my heart is.
โอ้ยโดนโดนโดนเอลสู้โดนเอล สู้โดนเอลสู้ ตัวนี้ก็เป็น ID รองนะครับ ตัวหลักไม่ไหวถลุงดาวจัดโดนไป10เกมติดโอ้โห หนักเกิน ทั้งๆที่มันห่างกันแค่แบบ20ดาวอย่างเงี้ย10ดาว20ดาวมันยากเย็นจังอาชีอยู่ล่างมา
ขึ้นบน เฮ้ยคิวเลนเพื่อนไป
โอ้ยเฮีย
เหมือนอยู่ใน
ด้วย
หนีมาหนีมาอิงวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
พุ่มเลยวะ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาหน่อย ไม่ตายสัตว์
เฮ้ยมันไม่ตายเว้ยมันไม่ตายเว้ย
โอ้ตาย
โดนตันโดนตันโดน
สวยเพื่อน อยากจะกลับมาไหล
มาหน่อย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 
เฮ้ยหนุ่มสวยเหี้ย
ไม่เมดมัน
ถึงแล้วครับ
แล้วคนที่ด้วย
ไอ้เหี้ย
โอ้สัตว์เอ้ย
เออลงมาเลย
กูน่าจะเอามันได้
อยู่
ตอนแรกอ่ะ
มันตีดาร์กมันตีดาร์กคิวเลนอยู่
เออแค่แบบนี้นะ ลงไปล่าง
มา เดี๋ยวเอาล่าง
ไปไม่พูด
รับขากลับขากลับอิลูเมียอิลูเมีย
คิวเลนคิวเลนอยู่คิวเลนกู
โอ้เยอะไปเยอะไปเยอะไปอิลูเมียอิลูเมียอิลูเมีย
ไม่ต้องผมไม่ต้องผมเหี้ย
เกียนเกียนอันติอันติอันติเร็ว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 พี่จะตายโอ้โหช้าจัด
เฮ้ยคิวเลนคิวเลนคิวเลนกูคิวเลนกู ใหญ่คิวเลนไอ้สัตว์
กูขึ้นไปเดี๋ยวกูขึ้นไป
กูรับล่างเหรอ กูรำคาญผาชีไว้
ทันป่าวะอิงน่าจะลงว่ะคิวเลนอะ
เฮ้ยคิว เลนไปกลางคิวเลนไปกลาง
เสียแล้ว
พามึงเคลียร์แล้วมึงรีบเคลียร์แล้วก็ไปกดล่างดีกว่าอย่ามายึกยักในตรงกลางกูว่าถ้าจะ
จาชีมันลงมาเป็นไง
มันตบไม่ได้อะ
ไปอยู่ไปอยู่ คิวเลนมาคิวเลนมา
คิวเลนมาคิวเลนมา
มาโอ้โหเรียบร้อย
เคลียร์ได้ปะ ลิงมาหน่อยลิง
วางกักข้างบนอะ
ระวังลิงอะลิงฮะ
กลางทิ้งกลาง
กูเคลียร์อยู่แล้วเคลียร์อยู่แล้วไปแพ็
ไป
คิวเลนอยู่เนี่ยอันนี้
กเล่นกันไป
โอ้โหมา
โอ้ยตายนะ
ไอ้อิงลิงลิงลิงปิดมึง
โอ้เจ็ดแม่เฮ้ยซีซีหนาเตอไอ้สัตว์
อิง
ไอ้กูว่ามึงออกร้านเหรอวะ
สองสอง มึงป้อมกลางว่ากูกลางให้เดี๋ยวไปล่างเออไปล่าง
ไม่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วกูเอาล่างดีกว่าช่วยล่างดีกว่า
กูเคลียร์ไปหมดแล้วนะเว็บ
คิดหมด
คิวเลนจะมาอีกตัวหน้าคอม
ลิงหายลิงหาย
ถึงขั้นกลาง
โอ้โห ขนาดไร ออกล้างเลย
ออกร้านไม่ไหวที่อ่ะ เฮ้ยยังตีโดนตีโดน เอาดิ
สวยพี่
คิวเลนคิวเลนก๊อปก๊อปก๊อปคิวเลน
กูรับให้กูรับให้กูรับให้
ลิงเก็บแล้ว
พอแล้ว
ไอ้
ติดกลางเนาะ
อะไรปะ
ย้อนมันย้อนมันย้อนมันย้อนระวังแทงหลัง มันสู้เลยสู้เลยสู้เลย ยิง
ยิงตายนะ
ได้อยู่ได้อยู่ยิงได้อยู่ได้อยู่
มันพิวจังวะ
แต่อันนั้นมันแรง
ตัวเดียวเอง
อืม
แล้วกูไปการบนนะ
ไอคลิปกลางหมดยังอะ
เดือดรถพี่
จะลง
หมดแล้ว
เรายิงน้องเชียร์ทาคีอีก
กำลังลงกำลังลง
โอ้บนเข้าเว็บวะ
มันเยอะมาก
ปล่อยก็ได้นะพี่ไม่ไหวว่ะ พี่เล่นไม่ได้ว่ะ ไอ้
ไงพี่มาซ้อนอยู่จับ
พี่รับเว็บหนึ่งพี่ยังเจ็บเลย
ไม่ไหวแล้วอะพี่
กลางไปเลยปล่อยเล่นข้างล่างไอ้เหี้ย
แม่งเข้าบูอ่ะ ปล่อยเลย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  แข็งกลางไว้ดีกว่าเฮียเดี๋ยวแม่งรวย แม่งเข้าบูพี่อยู่แล้ว
รับบอล ยิงรับบอลไป
ลิงอยู่ซ้ายอะ
ไอ้คิวเลนมานี่
เฮ้ย
อุ้ยโดนนะน่ะโดนนะน่ะ
อุ้ยไอ้เอาดิไอ้เชี่ย
โดนนะน่ะ รับกูรับบนกูรับบนลิงลิง
ซีหนักเตอเอ้ยลิง
เข้ารอบลิงลิง
ลิงลิง
ล่าง
สวยอิง
ส่วนนี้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 
แจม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 
ระวังคิวเลนนะระวังคิวเลนระวังคิวเลนระวังคิวเลน
เติมอยู่กูเติมอยู่
มา เลนมา
คิวเลนมาคิวเลนมา
สู้ดิสู้ดิ
ไอ้คิวเลนมา
ล็อกกันล่างไป
กันล่างให้
เอิร์ธระวังสวน สวนในเอิร์ธสวนในเอิร์ธสวนในเอิร์ธ ที่ป้อมไม่ได้ว่ะกูขอกลับฟาร์มนะ ล่างปะ
อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวกูไปต่อเอง
เอาขวาระวัง กลางเข้า
เติมแล้วว่ะ เอิร์ธฝากลากบูดิได้ปะวะทันปะ อุ้ยโดนคิวเลนโดนคิวเลนโดนคิวเลน เดี๋ยวกูการกลางก่อนไปไม่ได้
ไปทำล่างเด้อ
ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่
คิวเลน
อุ้ยมันโดนผมคนเดียวนะ
ระวังระวังมันแอบอยู่
คิวแมนอยู่นี่
เอ้ยกลางกลางกลาง
กลางก่อนกลางก่อนเดี๋ยวบนพี่รับเองบนพี่รับเองทันปะวะ
ยังขาดไอซีอยู่
ได้ได้
ไม่มีคีย์แล้วนะกลางหน้าเติม
เฮียต้องรับกลับไว้ครับ เว้ยเฮียอีโรเมียนติมาทีแม่ง
ไม่ทันวะ
อาคีเข้าทีเฮียที่ถ่าย
คิวเลนตายคิวเลนตายอิง
เดี๋ยวสู้ก็ตายเพื่อน
เฮ้ยหนุ่ยในชัดดาวอยู่
แจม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 
กูโดนคาป้อมตลอดเลยไอ้เหี้ย
กูก็โดนกับไอ้แก้แท็บ
ออกไอ้นี่เลยเอิร์ธ ทารอนไม่ต้องออกไอ้เหี้ยออกไอ้เนี้ยธนูแทนเลย
โนไหนเพื่อน
ธนูดูดเลือดอะเผื่อได้จังหวะยิงสู้แล้วสวนไปเลย
เอ้ย
หนีไม่พ้นถ้าหนีไม่พ้นนะบวกแม่งไปเถอะ
บอล
กลางนี้มันไม่ขอ
ตายไม่เป็นไร เผื่อต่อยอดได้เหี้ย
เฮ้ย ผมว่า
ลิงลิงระวังลิง
เฮียเสี่ยวชูเลนมันปาดอะมันปาดลูดแบบลูด
โอ้โห
โอ
เฮียมาอีกแล้วสูตรเดิมเลยทัด
้
แล้วยืนใกล้ๆกันด้วย
ไม่ให้มึงออกง่ายๆหรอก
สวยจัดเลย
แหลกอีกแล้วอ่ะ
เหี้ยคิวเลนด้วย อุ้ยอิงใจเย็นกูไม่ทันอิง
ลิง
ไม่ทันมา
เข้ากลางเอาเลย
ได้
เคลียร์ได้อยู่เคลียร์ได้อยู่
คิวเลนมาคิวเลนมา
เฮ้ยลิงลิงในป่า
ไอ้เกียนมากลางแล้ว
อยู่อยู่
พี่เอง
เฮ้ย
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 เฮีย
ยิงไม่เข้าเฉย
สวยสวยสวยจ้า
เฮียเมาส์
อ้าวอ้าวอ้าวโดนดิเอาดิเอาดิเอาดิ
ใช่เหรอ เตะเหรอเอง
เมาส์ยิงทับเสา
ล่างล่างให้อิงเคลียร์ล่างให้อิงเคลียร์
เออ
ลิงลิงลิง คิวเลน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 
ปึ้ม
คิวเลนคิวเลนตรงเอิร์ธ เกียนเปิดตามมีปะ
ไม่มีครับพี่
โอ้โหเหี้ย
ต้องออกพี่ออกครับ
ต้องออกพี่ว่าต้องออก
พอเกิดแล้วอ่ะเรื่อง3 ที พอเกิดพอเกิด
เพื่อนเหลือสุดตัวเดียวอ๋อ
โอ้โห อิง สวย
หน้าหน้าเออ
อยู่
ไอ้ทนโผล่อันตีมาหน่อยนะ
แคปลงกันหน่อยเย็น
ดูไม่มีอันติ
ตีมาหน่อย เฮ้ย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 โดนโดนเอิร์ธ
พลิกกลางเข้าพลิกกลางเข้า
เปิดตาดิ วิ่งไปนู่นแล้ว
พี่
เฮ้ยลิงลิงเข้าหลังลิงเข้าหลังลิงเข้าหลัง
หลังหลัง
กูได้สามกูได้สาม
คุ้ม
ตันลิงกูตันลิงกูตันลิง เฮ้ยกอดขึ้นกอดขึ้น มาก่อนดีกว่ามั้ง
เปิดตาหรือล้างแล้วพี่อ๋อเปิดตา
เปิดตาเลยเปิดตาเลยเวลานี้ต้องเปิดตาน้อง ป้อมให้อิงตีป้อมให้อิงตีมานี่มานี่เกียน ให้อิงตีเอาป้อมอ่ะ
เอลสูงมันมาสูง
บังบังเอล
เออช่างมันตีไปก่อนยังไม่ตายหรอก
เออว่าจะออกอยู่
ทำกันดุเดือด
เวลามันโผล่ข่วนอ่ะ
เฮ้ยมาคุมต้องมาคุมก่อนตัว
ออกเกิดก็ได้นะแต่แบบต้องมีตังค์ซื้อเคียวด้วย
เอาเลยมันไม่ถึงแล้วไอ้เหี้ย
ทาชิจะตายเฮ้ยโดนโอ้ยโดนเอลสู้โดนเอลสู้โดนเอลสู้
เฮ้ยหลังหลัง
ตอนเอ้ยไม่ถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อิงเอ้ยอิงได้อิงได้ด้วยอิงได้ด้วยต่อ
ได้สอง ได้สอง
เหลือแค่2ตัว
ลูกกู
สวยก๊อฟสวยสวยกูต่อเอง
อีกตัวเดียวจบได้เหี้ย
แล้วถึง อืม
ถึงแล้วเหรอฮะ
จ้าแข็งจ้ารู้แล้วจ้า
ถึงแล้วเหรออีเวนถึงแล้วเหรอไอ้สัส เฮ้ยเจอกันเว้ยดูบอลละ
โอ้โหอะไรอ่ะ
โคตรกากอ่ะ
อีกตาดิ คนอื่นเล่นไม่ได้เรื่อง โอ้ก่อนหน้านี้ยังมาเล่นเลย ยังเล่นกับกูเลย
กูสาห์เติมเน็ต50ไอ้กอฟ
หนีไปหาเอิร์ธแล้วก็หนี
อืมพี่อุตส่าห์เติมเน็ต
ไม่เอา บอลนะไอ้บอลดูย้อนหลังได้ก๊อฟ